เอาละครับกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Inauzuma Eleven Go Striker สองพันสิบสาม นะครับผม ในเกมนี้จะมีระบบระบบหนึ่งเรียกว่าระบบความสัมพันธ์นะครับ ระบบความสัมพันธ์เนี่ยถ้ายิ่งเพิ่มขึ้นเออเราก็สามารถจะปลดล็อกท่าประสานของตัวละครได้นะครับ อย่างเช่นอ่ะในนาฟูบุคิฟูบุคิกับโซเมโอกะนะครับมีความสัมพันธ์อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มมันเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ ซึ่งหนึ่งในวิธีนั้นก็คือการลากรถนั่นเอง กดไปที่หน้าฝึกเลยครับ การลากรถจะอยู่ตรงซ้ายบนนะครับ ซึ่งวิธีดั้งเดิมต้นฉบับเนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ย จะต้องเลือกตัวละครนะนั้นก็ไปรัวปุ่มนี่นะถึงจุดนี้ปุ๊บแล้วก็รัวปุ่มเลย มอนมอนทำมันยากจังวะ รัวเข้าไปครับรัวไปรัวไปรัวไป กลายเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วครับออร่าพลัง รัวไปครับรัวไปครับรัวไปครับมอนมอน เรียบร้อยครับผม ความสัมพันธ์เมื่อกี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงดีกว่าว่ามันเพิ่มไปเท่าไหร่แล้ว เพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันเพิ่มไปกี่เปอร์เซ็นต์แต่ในครั้งนี้นะครับผมแนะนำว่าให้คุณปล่อยจอยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับยืนเฉยๆนั่งเฉยๆนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันแต่วิธีนี้นะผมได้มาจากการที่ผมเนี่ยบังเอิญไปเล่นนะครับแล้วก็ไปเจอวิธีนี้มาโดยพอดี ซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะฉลาดนะครับเพราะว่าเราแบบได้ความสัมพันธ์เพิ่มมาฟรีที่เราไม่ต้องไปรัวปุ่ม หรือรัวอะไรให้มันคีย์บอร์ดพังนะครับถนอมนิ้วไว้นะครับความสัมพันธ์เมื่อกี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับนี่นะครับความสัมพันธ์ตอนนี้กลายเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเพิ่มขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ข้อสรุปของคลิปนี้นะครับก็คือว่าถ้าคุณต้องการเพิ่มความสัมพันธ์อย่างเดียวเนี่ยคุณสามารถที่จะกดฝึกซ้อมแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับยืนเฉยๆนั่งเฉยๆเลยแล้วก็ปล่อยให้มันปล่อยให้บอทมันวิ่งไปคนเดียวความสัมพันธ์มันก็จะเพิ่มเหมือนกันนะครับก็คือเพิ่มสามหน่วยต่อหนึ่งครั้งนะครับหรือไม่ก็สองหน่วยแต่ว่ามันจะไม่เป็นหนึ่งหน่วยแน่นอนวิธีนี้เอาไว้ใช้สำหรับคนที่ขี้เกียจนะขี้เกียจจริงๆเลยแต่ว่ามันจะไม่เพิ่ม status นะครับ status อื่นเช่นแบบความแข็งแกร่ง ที พี Stamina อะไรแบบนี้มันจะไม่เพิ่มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณทำดีๆเนี่ยคุณขยันหน่อยนะสามารถได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาแค่แบบสิบนาทีห้านาทีก็ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ง่ายมากเลยวิธีนี้ผมต้องไปนะครับเพราะว่าข้างบ้านผมเสียงดังเอาไว้เจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบาย
ถึงความสัมพันธ์จะร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังเป็นได้แค่เพื่อนอยู่ดี